คุณโทนี่บอกว่าให้เราเก็บเหรียญ FMC นะครับให้ได้เยอะๆ เพราะมีโอกาส ไปขึ้นที่1ดอลลาร์นะครับ ดูเดี๋ยวดูว่าเหตุผลทำไมให้เก็บที่1ดอลลาร์นะครับ นี่คือเหรียญที่ไม่มีวาฬไม่มีกองทุนนะครับ ที่เข้ามาปั่นเข้ามาป่วนเหรียญค่อยๆขึ้นนะครับ ปรับตัวขึ้นแล้วก็ออกข้างนะครับ ย่อนิดนึงแล้วก็ปรับตัวขึ้น นี่คือความเสถียรนะบอกเลยว่าโอกาสนะครับของเหรียญที่จะเติบโตขึ้นในอนาคตนะครับ เป็นไปได้สูงนะครับ และมาดูนะครับในส่วนของ เว็บไซต์นะครับ เพิ่มเติมในส่วนของระบบ Ecosystem ครับ วันนี้ Heyo Trip นะครับแอปพลิเคชันของการท่องเที่ยว วันนี้ถ้าดูนะครับค้นหาในเมืองไทยมีที่พักนะครับ เยอะมากครับ วันนี้นะครับ เยอะมาก ภูเก็ตนะครับมีมากกว่า 1,400 ห้องพักเลยทีเดียวนะครับ มี บุรีรัมย์นะครับ มากกว่า 67 นะครับ มีแบงกอกมากกว่า 3,000 ห้องพักนะครับ เชียงใหม่เชียงรายนะครับ สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้หมดเลยนะครับ เชียงรายเชียงใหม่ไหม 1,000 กว่า ภูเก็ตนะครับ มีมากกว่า 1,400 แห่งครับพองเพิ่มลองเข้าไป search ดูนิดนึงครับ ที่พักราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เราลองเลือกนะครับ ราคาที่เป็น lowest price นะครับ ราคาที่ถูกที่สุดแล้วกัน เห็นไหมว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 9 ดอลลาร์หรือ 10 ดอลลาร์นะครับ ราคาแค่ 300 กว่าๆนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้า low นะครับ ราคาเราก็สามารถจองที่พักโรงแรมได้ในราคาที่ถูกนะครับ เห็นว่าเลือกได้ครับ วันนี้เราสามารถจองที่พักโรงแรมนะครับ ได้จริงๆนะครับ พามาดูในส่วนของภาพรวมทั้งหมด จองที่พัก จองไฟล์บินต่างๆนะครับ ได้ทั่วโลกครับ และยังมีส่วนลดนะครับอีกมากมายเมื่อจองผ่านแอปพลิเคชันของเรานะครับ ทั้งเอเชีย ยุโรปนะครับ โอเชียเนียนะครับ อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้นะครับ รวมถึงเที่ยวบินต่างๆ ก็เข้าร่วมอย่างมากมายนะครับ กับโปรการ Planet ของเราที่สำคัญนะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจองที่พักโรงแรมหรือนะครับไฟล์บินต่างๆ เราสามารถใช้เหรียญ FMC เหรียญ Planet เหรียญ UT เหรียญ Bitcoin เหรียญ Ethereum แล้วก็เหรียญ Tron ซึ่งเป็นเหรียญที่อยู่ในกระดานเทรด FMCPAY ของเราเนี่ยแหละครับ เราก็สามารถทำธุรกรรมได้เลยครับ มาดูในส่วนของ Coin Cap New นะครับ วันนี้รู้ได้อย่างไรนะครับ ธุรกิจของเรา เราเป็นสปอนเซอร์หลักเห็นไหมครับ ว่าเรามีเหรียญ Planet นะครับ และเหรียญ MC เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับสำหรับ เว็บไซต์สำหรับตรวจสอบเหรียญ list เหรียญนะครับ Coin Cap New ครับ และเหรียญทุกๆเหรียญที่ list อยู่บน CoinCapNews ก็ได้รับการโปรโมทได้รับการประชาสัมพันธ์นะครับผ่านช่องทางของ New FMCPAY สร้างความเข้มแข็งสร้างระบบชุมชนนะครับที่ส่งเสริมให้ระบบ Ecosystem ของเราได้เป็นอย่างดีครับ และวันนี้นะครับ เป้าหมายนะครับนี่คือนะครับ Roadmap 4 ปีที่ผ่านมานะครับสร้างเสร็จหมดแล้ว ปี 2025 นะครับ จะ list on Binance เมื่อเหรียญนะครับของเรา list on Binance ซึ่งเป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลก ย่อมส่งผลให้ราคาของเหรียญ Paynet นะครับมีราคาที่สูงขึ้นแน่นอนครับ มาดูในส่วนของไฟล์ Markcoin นะครับ นี่คือข้อมูลที่ผมกล่าวมาข้างต้นมีที่พักมากกว่า 5 ล้านแห่ง 30 ล้านห้องพัก 192 ประเทศจากสนามบินกว่า 6,000 แห่งครับ ซึ่งใช้ในแอปพลิเคชัน HeyYoTrip ใช้เหรียญ Paynet แล้วก็เหรียญ MC เป็นเหรียญหลักครับ นี่คือ Roadmap นะครับที่เป็นระบบ Ecosystem ของเราทั้งหมดครับ นะครับ โอเคนะครับพามาดูในส่วนของเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็พาย้อนกลับมาดูในส่วนของ PowerPoint ครับ ให้ได้รู้ที่มาที่ไปของรายได้ว่าเอารายได้จากไหนมาจ่ายครับ วันนี้สรุปโครงการนะครับ Staking ของเรานะครับกับแพลตฟอร์มนะครับ AFF 2024 นะครับ ซึ่งการถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับกองทุนเหมือนกับ Validator นะครับ เราเป็นกลุ่มย่อยที่เอาเงินเข้ามาร่วม Staking นะครับ วันนี้จุดเด่นของโครงการเลยนะครับ เริ่มต้นโครงการตั้งแต่ปี 2021 นะครับ ผลตอบแทนคงเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงตลอด 4 ปีเต็มที่ผ่านมาย่างเข้าปีที่ 5 ครับ วันนี้เรายังเปิดโอกาสให้เข้าร่วมสร้างธุรกิจขยายชุมชนไปกับระบบ Ecosystem ได้นะครับ สามารถที่จะรับรายได้ปันผล สร้างกระแสเงินสด และสร้างมูลค่าเพิ่มสินทรัพย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ยกตัวอย่างในการ staking นะครับ วันนี้หลายๆคนบอกว่า ไม่เข้าใจในบทของการ staking การ staking มันสามารถที่จะเพิ่มทั้งจำนวน ปริมาณนะครับ เพิ่มทั้งจำนวนของเหรียญ รวมถึงเพิ่มทั้งมูลค่าของสินทรัพย์ ของเหรียญ Paynet ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างกับแพ็กเกจ 3,000 วันนี้นะครับ สมมติวันนี้นะครับเราทำการนะครับซื้อแพ็กเกจ 3,000 โดยใช้เหรียญนะครับดอลลาร์นี่ครับแพ็กเกจ 3,000 เพื่อที่จะไปซื้อเหรียญ Paynet ครับ จำนวนเหรียญ Paynet ที่จะได้ก็ขึ้นอยู่กับราคาของเหรียญ Paynet ณ ปัจจุบัน แต่ที่แน่ๆคือเราใช้ 3,000 USDT ครับเพื่อไปซื้อเหรียญ Paynet แล้วมาทำการ staking ไว้บนแพลตฟอร์มของเราครับ เหรียญ Paynet เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ซึ่งราคาตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างวันนี้ เมื่อนะครับประมาณ 7-8 เดือนที่แล้ว ราคาอยู่ที่ 0.5 ดอลลาร์ครับ แต่ปัจจุบันราคาขึ้นมาที่ 0.8 นะครับ ผมก็เลยขอใช้ข้อมูลนี้ในการยกตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ จากการ staking นะครับตัวอย่างแพ็กเกจ 3,000 รับปันผลเดือนละเท่าไหร่ครับ 9% ต่อเดือน จะได้รับปันผลเดือนละ270เหรียญนะครับ270ดอลลาร์ และเมื่อเราทำการเปลี่ยนนะครับ convert เปลี่ยนจาก USDT เป็นเหรียญ PayNet เราก็จะได้เหรียญ PayNet นะครับเป็น จำนวนทั้งหมด540เหรียญ ต่อเดือน เมื่อเราเก็บสะสมเราไม่มีความเดือดร้อนนะครับ เราถือครองไว้สะสมเดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3จนครบ12เดือน เราจะสามารถสะสมเหรียญ PayNet ได้ทั้งหมดนะครับก็คือเอา540เหรียญต่อเดือนนี่แหละครับคูณด้วย12จะได้รับเหรียญ PayNet ทั้งหมด 6,480 เหรียญ PayNet นะครับนี่คือยกตัวอย่างนะว่าเหรียญราคา PayNet ยังคงอยู่ที่ราคา 0.5 อยู่นะครับ และถ้าเราถือครองไว้ จนกระทั่งเหรียญ PayNet มีราคาที่สูงขึ้นไปจนถึง5ดอลลาร์ต่อ1เหรียญ แล้วเราค่อยขายครับ เพราะเรามีเหรียญ PayNet อยู่เท่าไหร่ครับ 6,480 เหรียญคูณด้วย5ดอลลาร์ครับ จะมีมูลค่าถึง 32,400 ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณ 1,100,000 บาทครับมูลค่าของสินทรัพย์ เงินเหรียญ PayNet ครับจาก 6,480 ครับและถ้าเรายังถือครองไว้เราไม่ขายนะ 6,480 ยังเหมือนเดิมนะจำนวนเท่าเดิมนี่แหละนะครับ12เดือน แล้วเราไปขายที่ราคาที่10ดอลลาร์ครับจะส่งผลให้เรามีสินทรัพย์ที่มีมูลค่าถึง 2,200,000 บาทโดยประมาณเลยทีเดียวครับ และถ้าเรายังถือครองแล้วเราค่อยไปขายที่ราคา100ดอลลาร์ล่ะนะครับ เราก็จะสามารถมีมูลค่าสินทรัพย์ถึง22ล้านบาทเลยทีเดียวจากการลงทุนแค่ครั้งแรกแค่ 3,000 เหรียญหรือประมาณ 100,000 บาทครับ แล้วราคาเหรียญ PayNet นะครับจะไปขึ้นที่5ดอลลาร์10ดอลลาร์100ดอลลาร์มันเป็นไปได้หรือนะครับ มีที่มาที่ไปครับวันนี้มาดูว่า เมื่อเทียบกับเหรียญรุ่นพี่ของเราครับโอกาสรวยที่เราเคยหายไปนะครับอย่าง Bitcoin วันนี้นะครับ Bitcoin เป็นเหรียญประจำบล็อกเชนของ Bitcoin ครับ Ethereum ก็เป็นเหรียญประจำบล็อกเชนของ Ethereum นะครับ Bitcoin ราคาเริ่มต้นอยู่ที่แค่ประมาณ2บาท3บาทนะครับจากการซื้อขายปัจจุบันเติบโตขึ้นมา2ล้านกว่าเท่า3ล้านกว่าบาทครับ Ethereum ราคา21บาทนะครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ 5-6 หมื่นบาทเติบโตขึ้นมาถึง 14,000 เท่าครับและผมก็รู้จักกระดานเทรดครั้งแรกก็คือกระดาน Binance เหรียญ BNB ราคาเริ่มต้นอยู่แค่4บาทครับปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทเติบโตขึ้นมา7เท่าผมก็ซื้อเหรียญ BNB ครับซื้อไว้เป็นค่าธรรมเนียมแค่นั้นเองครับแล้วก็ไปซื้อเหรียญ Bitcoin ซื้อเหรียญ Ethereum ครับซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปครับจนสุดท้ายไม่ได้ถือของไว้สักหนึ่งเหรียญเลยครับเราขายหมดครับ ถ้าเรารู้งี้ครับว่าโอกาสที่เหรียญนะครับ Bitcoin Ethereum หรือ BNB จะราคานะครับเติบโตได้ถึงปัจจุบันนี้ นะครับเราก็คงจะไม่ขายหรอกครับ เราก็เก็บไว้ทั้งหมด รู้งี้เห็นไหมครับเราเสียโอกาสครับ Solana เช่นเดียวกันเป็นเหรียญประจำบล็อกเชนของ Solana นะครับ ไม่มี Exchange นะครับไม่มีระบบ Ecosystem แต่สามารถเติบโตได้ถึง500เท่าครับ และวันนี้เรารู้แล้วว่าเหรียญ PayNet เป็นเหรียญประจำบล็อกเชนและมีระบบ Ecosystem ครับเหรียญ FMC เป็นเหรียญประจำบล็อกเชนและเป็นเหรียญประจำกระดาน FMCPAY ของเราครับและเป้าหมายในปี 2028 มีแผนที่จะเข้า IPO ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ครับ ส่งผลให้อีก 3 ปีข้างหน้านะครับที่ Co-founder คาดการไว้เหรียญ PayNet จาก 0.5 จะเป็นที่ 100 เหรียญราคาเติบโตขึ้นมา 200 เท่าเป็นไปได้ครับ ราคาเหรียญ FMC จาก 0.02 ไปที่ 1 ดอลลาร์เติบโตขึ้นมา 500 เท่าเป็นไปได้ครับนี่คือคำคาดการณ์ของ Co-founder ครับเหตุผลทำไมถึงให้เราเก็บเหรียญ FMC ให้ได้คนละ 1 ล้านเหรียญครับ ถ้าเราเก็บไว้ 1 ล้านเหรียญวันนี้กระจายเป็น 1 ล้านดอลลาร์ในอีก 3 ปีข้างหน้าเราจะมีเงินเก็บ ที่มีสินทรัพย์มูลค่าถึง 33 ล้านบาทโดยประมาณเลยทีเดียวครับ และวันนี้นะครับเรามาดูรุ่นพี่ของเรานะครับที่ทำการ staking ไว้คุณแจ็คกี้นะครับ staking แพ็กเกจ 3,000 เหรียญไว้ทั้งหมดตอนนี้รวมแล้ว 260 แพ็กเกจครับประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาตอนนี้คุณแจ็คกี้มีรายได้มากกว่า 2 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวคุณแจ็คกี้ไม่ชอบชวนคนไม่ชอบแนะนำใครนะครับไม่ทำการตลาดขอเที่ยวอย่างเดียว ทำการ staking ไว้สามารถจะ passive income ได้ครับ คุณสวยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นคู่ผัวเมียนะครับสองคนเลยนะครับสามีภรรยานะครับขอโทษสามีภรรยาสองคนนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้ staking นะครับแพ็กเกจ 3,000 ไว้3แพ็กเกจณตอนนั้นแล้วนะครับเพื่อที่จะทดลองเพื่อที่จะศึกษาข้อมูล แต่ปัจจุบันนี้นะครับมั่นใจ ว่าโครงการของเรานะครับ สามารถที่จะอยู่ได้ยาวนะครับเป็นโครงการที่มีของจริง ปัจจุบัน Staking Package 3,000 ไว้มากกว่า 2,000 แพ็กเกจครับ มีรายได้ต่อเดือนไม่ต่ำกว่า 20 ล้านบาทต่อเดือน Staking อย่างเดียวก็รวยได้ไม่ต้องทำการตลาดเห็นไหมไม่ต้องแนะนำคนไม่ต้องแนะนำใครแต่วันนี้ครับสำหรับคนที่ นะครับบอกว่าวันนี้ทุนน้อย นะครับเหมือนผมเองนะครับก็เริ่มจากการที่ไม่มีทุนเลยเหมือนกันนะครับวันนั้นแค่สมัครฟรีไว้เฉยๆวันนี้ตัวอย่างของคุณมาเรียจะเป็นบุคคลที่บอกว่าเป็นไอดอลของหลายๆคนคุณมาเรียเองก็หมดเนื้อหมดตัวนะครับด้วยเจอพิษของโควิดนะครับเปิดร้านเปิดธุรกิจไว้ก็เจ๊งหมด มีเหลืออย่างเดียวคือวันนั้นคือบัตรเครดิตครับแต่ได้รับโอกาสในเรื่องราวของโครงการ Paynet ของเรา รับโอกาสเมื่อ 4 ตุลาคมปี 2022 นะครับ 2 ปีกว่าๆวันนั้นคุณมาเรียนะครับใช้โอกาสนะครับ ใช้ก็ว่าตัดสินใจ เอาบัตรเครดิตนี่แหละครับไปกู้บัตรเครดิตรูดบัตรเครดิตได้มา 2,500 เหรียญยังขาดอีก 500 เหรียญยืมกับ upline ครับแล้วทำการ staking แพ็กเกจ 3,000 ไว้1แพ็กเกจ เริ่มศึกษาข้อมูลอย่างจริงจังนะครับและเริ่มส่งมอบโอกาสให้กับเพื่อนให้กับญาติพี่น้องให้กับผู้ที่สนใจ ปัจจุบันคุณมาเรียนะครับมีแพ็กเกจที่เพิ่มขึ้นนะครับจาก1แพ็กเกจเป็น200แพ็กเกจเป็น400แพ็กเกจเป็น500แพ็กเกจเป็น700แพ็กเกจปัจจุบันเจอกันที่นครนายกเมื่อต้นเดือนที่แล้วคุณมาเรียมีมากกว่า 1,700 1,078 แพ็กเกจครับมีได้ ไม่ต่ำกว่า10ล้านบาทต่อเดือนเห็นไหมครับว่าคนที่ทำการตลาด มีโอกาสที่จะ staking เพิ่มมีโอกาสที่จะสะสมแพ็กเกจเพิ่มได้และผมคาดว่านะครับจากข้อมูลสถิติทั้งหมดคุณมาเรียสิ้นปีนี้ มีโอกาสที่จะมีคอนโดมากกว่า 2,000 แพ็กเกจแน่นอนครับ นี่คือคนที่มองเห็นจากการทำการตลาดครับ และวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ที่เปิดโอกาสให้เราวันนี้นะครับ คุณโคมี่ของเรานะครับรับโอกาสเมื่อเดือนกันยายนปี 2021 4 ปีที่ผ่านมาครับรับโอกาสแต่ไม่เห็นโอกาสแต่ไม่ทิ้งโอกาสครับ staking ไว้แพ็กเกจ10 เหรียญไว้1แพ็กเกจนะครับและก็ไม่ได้สนใจเลยเพราะคิดว่าเป็น scam นะครับกลัวจะเป็นแชร์ลูกโซ่และตอนนั้นท่านเองก็ประสบความสำเร็จอยู่กับธุรกิจนะครับออแคทอยู่นะครับท่านมีได้สูงท่านเป็นผู้นำนะครับแต่วันนี้ ด้วยเรื่องของโอกาสนะครับด้วยเรื่องของ การที่คุณโทนี่ของเรานะครับโปรพาวเดอร์เขาเป็นนักการตลาดนะครับเขาก็ติดตามคุณโทนี่ของเรามาตลอดโคมี่ของเรามาตลอดเขาผู้นำของเราอยู่บนนะครับโซเชียลนะครับมีการเคลื่อนไหวตลอด และได้ติดต่อมาบ่อยๆเมื่อเขาบินมาเมืองไทยแต่ก็ โดนปฏิเสธทุกครั้งครับ และสุดท้ายนะครับก็ได้มาเจอกันที่ภูเก็ตครับเพราะว่าอยู่ใกล้กันกับพังงานะครับและได้มาดูธุรกิจทุกอย่างที่ผ่านมาเมื่อ4ปีที่แล้วมันเป็น roadmap แต่ปัจจุบันมันกลายเป็นระบบ Ecosystem แล้วทั้งหมดและเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างบุคคลที่ให้ประสบความสำเร็จมาอย่างมากมายนะครับวันนั้นไปโตที่ฟิลิปปินส์ไปโตที่อินโดนีเซียไปโตที่อินเดียไปโตที่แอฟริกานะครับ วันนี้เราได้รับโอกาสนะครับ และเราอยู่ในธุรกิจที่มีเป้าหมายชัดเจนครับอีก3ปีข้างหน้านะครับและปัจจุบันนี้นะครับปีนี้ก่อนเลย เหรียญนะครับของเราจะใช้เทรดหุ้นอเมริกาได้นะครับปี 2025 เหรียญนะครับของเราจะขึ้นกระดาน Binance นะครับ และเหรียญของเราไอ้บล็อกเชนของเรานะครับปี 2025 นี้ก็จะ launch เช่นกันนะครับ ก็สามารถจะส่งผลให้ทั้งเหรียญ MC เหรียญ Planet มีราคาที่สูงขึ้นแน่นอนครับ และวันนี้เรายังมีเป้าหมายใหญ่นะครับ อีก 3 ปีข้างหน้า จะนำเข้าสู่ตลาด NASDAQ นะครับ IPO และมี Member นะครับมากกว่า 10 ล้าน User นะครับ และที่สำคัญครับ เราจะเป็น Top 5 กระดานเทรด 1 ใน 5 ของโลกให้ได้นะครับ ภายในปี 2028 หรือ 2030 นี้ครับ นี่คือเป้าหมายนะครับของ FMCPAY ของเรานะครับ วันนี้เราอยู่กับคนที่มีเป้าใหญ่ เป้าหมายใหญ่ เราย่อมที่จะนะครับ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน และวันนี้นะครับ เรามีบุคคลอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณท็อปจิรายุสนะครับ เป็นนานครับที่ใช้เงินส่วนตัวมากกว่า 10 ล้านบาทต่อปี เพื่อที่จะไปเข้าร่วมประชุมนะครับ กับผู้นำระดับโลกนะครับ Economic Forum นะครับ ซึ่งในการประชุมนะครับ ก็สรุปมาว่าจะต้องแก้ปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และภาวะของเศรษฐกิจโลกนะครับ โดยใช้คริปโตเคอเรนซีเป็นตัวนำครับ วันนี้เราอยู่ในเทรนด์นะครับ เราอยู่ในยุคของคริปโตเคอเรนซีนะครับ คาดการณ์ว่านะครับอีก 10 ปีข้างหน้า ตลาดของคริปโตเคอเรนซีนะครับจะเติบโตขึ้นถึง 100 trillion หรือ 100 ล้านล้านล้านครับ ปัจจุบันตลาดคริปโตนะครับอยู่ที่ 3 ล้าน trillion นะครับ 3 ล้านล้าน trillion จะเติบโตขึ้นอีก 30 เท่าครับ นี่คือมูลค่าของตลาดคริปโตที่จะเติบโตขึ้นในอนาคต เราอยู่ในยุค เราอยู่ในเทรนด์เราอยู่ในกระแสครับ และวันนี้รัฐบาลเองนะครับ ก็ได้ให้การสนับสนุนนะครับว่า ขอบคุณนะครับ นี่นะครับ คุณท็อปจิรายุสให้สัมภาษณ์ว่าขอบคุณรัฐบาลไทย และกระทรวงการคลังที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยมาตรการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับ Capital Gain ถือเป็นก้าวสำคัญของไทยสู่การเป็น digital asset hub ระดับโลกครับ วันนี้ปลอดภาษีในเรื่องของการซื้อขายทรัพย์ดิจิทัลนะครับ 5 ปีครับ ยกเว้นภาษีได้บุคคลธรรมดานะครับ นี่คือการส่งเสริมภาคของอุตสาหกรรมในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีครับ วันนี้ เราได้รับโอกาสนะครับ เรามองเห็นโอกาส ผมเองก็ขอบคุณนะครับวันนั้นที่ได้รับโอกาสนะครับ ที่ตัวเองเปิดโอกาสไม่ปิดบังโอกาส และวันนี้ถือว่าได้รับโอกาสที่ดีสุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลยทีเดียว จึงตัดสินใจนะครับใช้โครงการ Paynet ของเรานี่แหละครับ ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อสร้างกระแสเงินสดครับ ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของหนี้สิน สร้างงานสร้างรายได้ และสร้างความร่ำรวยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ โครงการนี้เป็นอย่างมาก ตั้งแต่ทำโครงการนี้มานะครับ ผมก็ได้ใช้หนี้ไปบางส่วนนะครับ เริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เริ่มที่จะมีรถนะได้ขับเป็นของตัวเองนะครับ จากที่บอกว่า รถก็โดนยึดโดนอะไรหมดนะครับไปเจอ อุบัติเหตุนะครับก็ประกันก็ไม่มีนะครับไม่มีรถขับนะก็ต้องใช้รถของญาติพี่น้องของพี่นะครับปัจจุบัน ถือว่าได้ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งและก็ได้ส่งมอบโอกาสนี้ให้กับเพื่อนๆครับ ต้องขอขอบคุณนะครับโครงการนี้เป็นอย่างมากนะครับสำหรับผมเองก็เป็นนักลงทุนคนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เป็นนะครับ พนักงานของบริษัทนะครับเป็นอย่างใดนะครับข้อมูลที่นำเสนอวันนี้ก็เป็นข้อมูลที่จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จกับโครงการ Planet King ของเราครับขอคืนไมค์กับ MC ครับสวัสดีครับ